กระจก เอ ไอ วิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามโลดในบ้านลุ่มบ้านบน
แต่อีมอยบรรลุ่มแล้วก็งามเปียงฟ้าปุ่น
งาวอู้ดีๆอู้ยมึงสักหาที่แตกลูกกำขวางนะอู้ดีๆใครงาม
เออกระตัวนะกะงามยังหมาเนี่ย
เอออีแก หิวข้าวอีกกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดเจ้าใครกินไก่ไก่ทอดที่อร่อยสมบูรณ์แบบต้องเป็นแบบไหน
ต้องกรอบนอกเนื้อชุ่มฉ่ำตรงในมีรสชาติที่อร่อยเข้ากิน
แล้วไปกินที่ไหน
แมคโดนัลด์
แมคโดนัลด์อ่ะก็ไป
อ่ะไปเลยหิวข้าวไปจะเป็นลมอีไปกับเพื่อนสาวเออก็ไว้เจ้าบ้านเป็นเหียกรปะหลวงแม็กก็ยังมาเด้งให้เด้งดีจ้ะปะหลวงง่อมกะเออกระตายจังแต่เขาจะไปกินไก่แล้วเน้นเลยมาถึงที่ McDonald's แล้วนี่ไก่ทอดที่สมบูรณ์แบบตาม เอ ไอ ที่มันบอกมาถึงก็สั่งเลยกินที่ร้านก็ได้กลับบ้านก็ได้ไดร์ฟทรูก็มีเออแต่วันนี้ข้าเจ้าจะกินที่ร้านในขี้ขาดฮ้อนอย่างกีผีนี่
ว้าวมาแล้วค่ะแม็กไก่ทอดกรอบถึงใจอร่อยฉ่ำถึงเนื้อคนฮักไก่ต้องลอง
โอ้อันบะเละวะเล่นี่ อย่างคนเฒ่าบ่มีเคลอีก แม็กไก่ทอดเป็นมีสองสูตรนะอันนี้สูตร original อร่อยเข้มข้นเข้าเนื้อส่วนอันนี้เป็นแม็กไก่ทอดสูตร spicy รสจัดจ้านอร่อยเผ็ดถึงจินครบตรงไหนก็กรอบชุ่มฉ่ำเข้าจินเอาอีกกลับตื่นกลับตื่น
ลำจริงๆเป็นผลิตจากเนื้อไก่สดคุณภาพ
ส่งตรงจากฟาร์มที่ได้มาตรฐานราคาเริ่มต้นเพียงชิ้นละสามสิบเก้าบาทเออเธอป้อนฉันฉันป้อนเธอ feel ผัวเมียหรือจะสั่งเป็นชุดพร้อมเฟรนช์ฟรายและเครื่องดื่มเริ่มต้นเพียงเจ็ดสิบเก้าบาทกัดแน่นอน